สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ Bantar Channel นะครับจะพาทุกคนไปไหว้เทพสี่หูห้าตากันนะครับ ที่จะพาไปนั้นเนี่ยตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนั่นเองนะครับ การเดินทางเนี่ยก็ง่ายมากเลยทีเดียวนะครับ เข้ามาในซอยวัดพระเงินตรงมาเรื่อยๆสักสามกิโลเมตรนะครับ ก็จะ ขวามือนะครับจะมีถนนเลียบคลองประปาแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาเลยครับ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับอ่าตอนนี้เราจะผ่านมาแยกที่หนึ่งนะครับ แยกเนี้ยนะครับ ถ้าขวามือเนี่ยจะมองเห็นเป็นวัดอเนกนะครับ แยกที่หนึ่งอ่ะเราก็จะขับตรงไปเลยนะครับ พอผ่านมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเห็นนะครับตลาดชุมพลแยกที่สองนะครับอ่าตรงนี้ก็ขับตรงไปอีกนะครับ แยกนี้นี่แยกที่สามแล้วนะครับ แยกที่สามเนี้ยอ่าตรงนี้จะตัดกับเส้นคลองถนนนะครับ เราก็จะตรงไปอีกนะครับ นี่ครับใกล้ถึงแล้วครับ ตรงอย่างเดียวเลยครับ ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปไหนแล้วนะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเริ่มเห็นองค์สี่หูห้าตาลิบๆไกลๆอยู่นะครับ นี่สะพานขวามือนะครับ เลี้ยวไปได้เลยนะครับ ก็จะมีที่จอดรถไว้บริการทุกคนที่มาไหว้สักการะบูชานะครับอ่าถึงแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของที่ไหว้องค์เทพสี่หูห้าตานะครับ จะมีผลไม้นะครับ ขาดเสียไม่ได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นฐานนะครับที่เราจะไหว้ท่านนำมาไหว้ท่านนะครับ นะครับ ตามประวัติความเป็นมาของเทพสี่หูห้าตานั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นพระอินทร์แปลงลงมานะครับ ได้มีตำนานเรื่องเล่าอยู่หลายตำนานเลยด้วยกัน วันนี้นะครับ ผมจะหยิบยกตำนานของวัดพระธาตุดอยเขาควายแก้วในจังหวัดเชียงรายนะครับ ที่เล่าสืบต่อกันมาเป็นนิทานพื้นบ้านของชาวล้านนานั่นเองนะครับ ก็บอกว่ากาลครั้งหนึ่งเนี่ยมีชายกำพร้าฐานะยากจนขัดสนมาก มีที่ดินพอทำกินเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับสำหรับไว้ปลูกข้าว แล้วก็มีอยู่ปีหนึ่งนะครับ เกิดความแห้งแล้ง ข้าวที่ปลูกเอาไว้นั้นเนี่ยก็ล้มตายไปมากเลยทีเดียวนะครับ คราวนี้เนี่ยพระอินทร์บนสวรรค์นะครับ ท่านเห็นก็ได้มองเห็นชีวิตความเป็นอยู่ของชายผู้นี้ก็อยากจะช่วยเหลือนะครับ จึงจำแลงแปลงกายมาเป็นสัตว์ประหลาดนะครับ มีอยู่สี่หูห้าตานะครับ ลงมาทำลายต้นข้าวในนา บังเอิญชายหนุ่มเนี่ยก็ได้มาพบเห็นนะครับ แล้วก็เกิดความโมโหจึงคิดจะฆ่าสัตว์ตัวนี้ แต่ก็ไม่มีอาวุธที่จะทำร้ายนะครับ ก็ได้หาวิธีดักจับจนกระทั่งจับมาได้ แล้วก็เอามาผูกติดกับไว้ที่เสากระท่อมที่บ้านพักของเขานั่นเองครับ พอตกเย็นชายหนุ่มก็ได้นำอาหารมาให้สัตว์ประหลาดตัวนั้นกิน แต่มันก็ไม่ยอมกินอาหารแต่อย่างใด กลับยืนตัวสั่น ดูเหมือนว่ามันกำลังจะหนาวจัด คงต้องการความอบอุ่น ชายหนุ่มก็จึงได้หาฟืนมาก่อไฟให้มัน และในขณะที่ชายหนุ่มจะเข้าไปพักผ่อนในกระท่อมนั้น ก็เห็นสัตว์ประหลาดตัวนั้นกำลังจับถ่านไฟแดงๆร้อนๆกินเข้าไปอย่างไม่รู้สึกร้อนแต่อย่างใด จนกระทั่งชายหนุ่มเผลอหลับไป เมื่อตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็ต้องตกตะลึงเมื่อพบว่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นกินถ่านไฟก้อนแดงๆเข้าไป แล้วก็ได้ถ่ายออกมาเป็นทองคำ จนชายหนุ่มตรงนั้นได้นำทองคำไปขายจนร่ำรวยนะครับ จึงได้ข้อคิดที่ว่า ถ้าชายหนุ่มกำพร้าใจร้อนฆ่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นตาย เขาก็คงจะยากจนเหมือนเดิม และก็คงเป็นเพราะมีความเมตตาที่คิดละเว้นชีวิตต่อสัตว์ประหลาดตัวนั้น เรื่องนี้จึงเป็นเหมือนคติเตือนใจว่าถึงแม้จะเกิดความโมโหที่สัตว์ประหลาดมาทำลายข้าวในนา แต่ชายหนุ่มคนนั้นก็ยังมีจิตเมตตา ดังนั้นอยากให้ทุกคนหมั่นรักษาศีลภาวนาให้มากๆ และมีพรหมวิหารสี่ คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ถ้าคนเรายึดถือสิ่งเหล่านี้ได้ชีวิตก็จะพบแต่ความสุขตลอดกาล และนี่ก็คือตำนานของชาวล้านนาที่ได้กล่าวถึงองค์เทพสี่หูห้าตากันในทุกๆวันนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าองค์เทพสี่หูห้าตาของแต่ละที่นั้นมีความแตกต่างไม่เหมือนกันนะ ตอนนี้ที่ทุกท่านเห็นเนี่ยก็จะเป็นองค์เทพสี่หูห้าตาที่จังหวัดเชียงรายนั่นเองนะครับ แต่ละที่ก็ได้นำเอาสัตว์ต่างๆเนี่ยออกแบบตามจินตนาการของผู้สร้างเอาไว้นั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่องค์เทพสี่หูห้าตาเนี่ยก็มีคตินะครับ เป็นกุศโลบายที่ได้ว่าสี่หูหมายถึงพรหมวิหารสี่ ห้าตาหมายถึงศีลทั้งห้าข้อนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ขอให้ทุกคนมีทั้งศีลนะครับที่ครบด้วยนะครับ ต่อไปนั้นนะครับก็จะพาทุกคนนะครับไปชมนะครับบริเวณต่างๆของมูลนิธิสุบินนิมิตนะครับ นี่จะเป็นด้านหลังของมูลนิธินะครับ ที่กำลังจะตกแต่งกำลังสร้างยังไม่เสร็จเท่าไหร่นะครับ แค่นี้ก็ดูแล้วว่ามีความสวยงามนะครับ นี่ครับองค์สี่หูห้าตามีทั้งองค์จำลองเล็ก นับด้านหน้าแล้วก็องค์ใหญ่นะครับ สร้างไว้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ก็เปิดให้ทุกคนสามารถมาสักการะขอพรได้นะครับ <coughs> และในบริเวณใต้ฐานองค์สี่หูห้าตานั้นเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับถ้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ อ่า นี่คือบริเวณด้านในนะครับ ที่สร้างออกแบบมาคล้ายๆเป็นถ้ำเลยนะครับ นะ ข้างในก็จะมีองค์เทพต่างๆอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ แล้วจะเป็นปู่ฤาษีนะครับ นอกจากปู่ฤาษีแล้วนะครับ ก็ยังมี องค์พญาสัตตนาคานะครับแล้วก็ยังมีรูปปั้นอา อาจารย์สุบินนะที่เป็นเจ้าของมูลนิธินี้นะครับที่ตั้งไว้ในที่นี้ด้วยนะครับนี่ครับไปเสี่ยงโชคมานะครับได้เลขนี้นะครับใครที่พบเห็นดูคลิปจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ขอให้ทุกท่านมีโชคด้วยกันทุกคนนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ